ทุกคนขอโทษทีเมื่อกี้คลิปเราไปกดผิดมันตัดไปแล้วโอเค อัปเดตอาการของคุณแม่ลูซี่นะคะ น้องอ่ะ มีเนื้อ เหมือนเป็นติ่งเนื้อตรงเนี้ย เนี่ยที่ข้อศอกอะค่ะ ก็คือคุณหมอแจ้งว่าสามารถเกิดขึ้นได้กับ สุนัขทุกตัว ขึ้นอยู่กับเวลาเขาลุกเขานอนทุกอิริยาบถของเขาอะค่ะ คือเขาอะกระแทกนั่นแหละกระแทกแรงไหมอะไรอย่างเงี้ย เวลาน้องลุกนั่งล้มตัวนอนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยช่วงข้อศอกตรงเนี้ย มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วค่ะว่าแบบเนื้อจะยอดจะ หย่อน ห้อย ให้พี่ๆเขาดูหน่อย เนี่ยฝั่งเนี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือแบบ ใหญ่มากอะทุกคน ใหญ่เท่าลูกเท่าไข่ไก่อะแล้วทีนี้มันอักเสบมันก็ยิ่งบวม คุณหมอก็เจาะชิ้นเนื้อไปตรวจแล้ว ก็คือไม่เจอว่าเป็นมะเร็งนะคะ แต่ว่าโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ ตอนนี้มันเป็นเหมือนแบบแค่ อักเสบเฉยๆเนี่ยที่ข้อศอกที่พันๆไว้อะค่ะ เดี๋ยวเราต้องทำแผลให้น้องวันละ2รอบ ก็คือทำเอง แต่ว่าตอนแรกว่าจะผ่าเลย แต่ว่าตรวจเลือด อัลตราซาวด์ตรวจเลือดเนี่ย ผลเลือดไม่ค่อยดีนะคะ เกล็ดเลือดต่ำ พี่ลูซี่ไม่เลียแผลเนาะ เดี๋ยวแม่ทำแผลให้ใหม่แล้ว นั่นแหละ ก็คือตอนนี้ก็คือรักษาเกล็ดเลือดไปก่อน เพราะว่า หมอเขายังไม่อยากผ่าให้นะคะ เพราะว่าเลือดน้องยังไม่ผ่าน ก็คือตอนนี้ก็คือรักษาเลือด รักษาแบบพวก อีกอย่างหนึ่งก็คือเจอตะกอนในถุงน้ำดีนะคะ คุณหมอก็ให้ยามากินอยู่ รักลูกเหลือเกิน